ทีนี้ยอมเล่นรักษาศีลแบบทื่อๆอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ไม่ไม่วิจัยไม่แยกแยะแต่ให้บาปเกิดในใจตลอดได้ แต่บุญกุศลยอมไม่เกิดเลยไม่หมุนหลายรอบเลยอะ น้ำมันก็เสียไงน้ำมันก็เน่าไงยอม เวลาน้ำที่มันอยู่นิ่งๆเนี่ยยอมดูที่มันเป็นยังไง มันก็เน่าไงแล้วมันยังนอกจากไม่นอกจากมันอยู่นิ่งๆไม่พอเอาของไม่ดีใส่ไป แล้วก็คิดแต่เรื่องไม่ดีอยู่เงี้ย คิดแต่เรื่องไม่ดีอยู่เงี้ยแล้วอะไรล่ะไม่เน่าได้ไงใจของโยมอะ ใจก็เลยเศร้าหมองอย่างที่ยอมเป็นนี่แหละเข้าใจยัง เราถูกให้รักษาศีลแบบจับ นกไปขังในกรง แล้วเป็นไงแต่เนี้ย สมมติเอามาบวชมานานๆเงี้ยแต่มาไม่เคยฝึกที่จะละบาปเลยเงี้ยนะ นานๆก็คือไปอย่างทิฏฐิของอาตมามาก็กลายเป็นร่องลึกสิ ก็กลายเป็นว่าบวชมาตั้งนานอามาก็มานั่งกุ้มนั่งทุกข์นั่งเครียด วิตกกังวลอยู่นี่แหละความสุขก็ไม่เกิดเงี้ยไม่ได้เรื่องเลยเงี้ยนะ แต่นี่เจาะเข้าไปจะรู้สึกละอะไรละ เอาสมมติละละ กายทุจริตวจีทุจริตอาชีพที่ผิดพลาดได้ทีนี้ กายก็สะอาด วาจาก็สะอาดใจก็สะอาดกายวาจาใจสะอาดแต่นี้ความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาปเป็นแรงกระตุ้นใหญ่เลย คอยกระตุ้นใหญ่ศรัทธาก็เริ่มมากขึ้น ปัญญาก็มากขึ้นสติก็มากขึ้นก็เป็นตัวชำระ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 นะเข้าพฤติกรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสะอาด พอกายวาจาใจสะอาดปุ๊บเรียบร้อยเลย งั้นยอมต้องฟังเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอ่ะ